Music special for you.
ฉันอายไอ้ฉันมองเธอกี่ที ฉันก็เขิน อายฉันอายแค่เธอมองมาสักที ฉันก็เวอร์ นี่จะลองพยายามเดาใจของเธอก่อนนี่จะลองพยายามทำตามหัวใจนี่จะลองพยายามเตรียมใจเข้าไป บอก ให้เธอรู้ทางว่าวันนี้เธอก็ไม่มีใครและเราเข้ากันได้ดี และหากเธอคนดีแต่เธอรู้ตัวและรับความรักของฉันไว้ที่ดี No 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 oh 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 รักฉันเท่าไรสุดท้ายก็ไม่ได้เจอเธออีกแล้วลองดูง่ายๆแต่ฉันต้องเป็นอย่างเดิมไม่เอาแล้วนี่จะลองพยายามเข้าใจ
โอเคค่ะกลับมาเจอกันต่อในช่วงที่2กับชั่วโมง Music special for you นั่นเอง งานเพลงเพราะๆซึ่งไปด้วยกันกับ DJ Pammarin คนนี้เช่นเคยนะคะอย่าลืมต้องการเพิ่มเติมงานเพลงเพราะๆกันมาได้นะคะ 042971139 และ SMS ค่ะ พิมพ์ 06 เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่ 4221200 นะคะ หลังจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราก็เกริ่นไว้แล้วเนาะแล้วก็บอกข่าวดีไว้ด้วยนะคะ ว่าวันนี้จะได้รู้จักเราเต็มๆนะคะ แล้วก็สดๆเลยนะคะ กับเพลงที่เปิดไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะคะ จากวงสมเกียรตินั่นเองนะคะ กับ new single ใหม่ล่าสุดอายนั่นเองนะคะ ใครที่อยากรู้จักกับเขาแล้วนะคะ หมุนมาชัดๆเลยนะคะ จะได้รู้จักพร้อมๆกันนะคะ กับวงสมเกียรติตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอเค อยู่กันทั้งหมดเลยหรือเปล่าคะเนี่ย
ครบครับ
โอ้ครบมาเลยนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้แนะนำตัวเองกันหน่อยค่ะ
ครับโบ๊ทครับร้องครับ
ค่ะ
ผมครับมือกีตาร์ครับ
ค่ะ
ตัวครับตีกลองครับ
ค่ะ
บอสครับกีตาร์ครับ
ค่ะ
เล่นเบสครับ
โอเคนะคะ ทั้งหมดมีอยู่5คนใช่ไหม
ครับผม
โอ้โหนะคะ ก็งานเพลงสนุกสนานมากเลยนะคะ ชอบมากค่ะดีเจก็เต้นไปด้วย
ครับ
โอ้นะคะอ่ะอยากให้ วงสมเกียรตินะคะ ทักทายชาวสกลนครหน่อยค่ะ
โอเคครับ สวัสดีนะครับผมชาว GN โดนะครับผมพวกเราสมเกียรติครับผมน้องใหม่จากค่าย Small Room ครับผม
ค่ะ อากาศร้อนไหมคะ
วันนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ
แหมไม่เหมือนสกลร้อนมากเลย
อ๋อเหรอครับ
<laughs> โอ้ร้อนมากๆเลยนะคะเพราะว่าอยู่ในช่วงเทศกาลแข่งขันเรือยาวแล้วก็งานแห่ปราสาทผึ้งด้วยนะคะแหม
อ๋อ
น่าจะมาเที่ยวจังหวัดสกลเคยมาเปล่าคะ
คงจะสนุกมากเลยครับ ยังไม่เคยไปเลยครับ
อืมเนาะ
แต่ตอนสมัยเรียนมัธยมนี้ในห้องในตอนที่อยู่ตอนนั้นเรียนอยู่ที่ชลบุรีตอนนั้นมีเพื่อนอยู่จังหวัดมาจากสกลด้วยครับ
อืมค่ะ
เป็นเพื่อนเพื่อนซีเลยครับ
โอ้โหนะคะก็คงจะคุ้นเคยจังหวัดสกลนครบ้างเนาะ
ครับผม
โอเคนะคะมาพูดถึงเลยนะเข้าเรื่องอะไรดีกว่านะคะแหม อยากให้ พูดถึงว่าเอาความเป็นมากันก่อนละกันนะคะว่าทำไมถึงได้มาเป็นสมเกียรตินะคะ
ครับผมคือ
ค่ะ
จริงๆต้องบอกไว้ก่อนเลยคือพวกเราเนี่ยมาจาก ดุริยางคศิลป์นะครับผมเรียนมหาวิทยาลัยเดียวกันครับแล้วก็ทีเนี้ยคือเหมือนกับ
อ้าวเหรอคะอ๋อ ค่ะ
ในการเรียนนะครับจะต้องมีวิชารวมวงนะเราห้าคนเนี่ยคือเหมือนจับคู่กันจับกันได้ถูกพอดีคือ
อืม เป๊ะเลยไม่มีการเปลี่ยนใครในวงเลยไม่มีใช่ไหมคะ
พอปุ๊บ ไม่มีครับไม่มี
โอ้โห ได้เลยค่ะ
พอ จับคู่กันมาได้ปั๊บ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 เสร็จทุกคนก็
อืม
มีความที่คล้ายๆกันครับ
ค่ะ
ก็ชอบในเพลงที่มัน คล้ายๆกันแนวดนตรีก็แนวคล้ายๆกันก็เลย เอ้ยเราจะต้องไปกว้างกว่านี้ครับเราจะต้องอยากจะขยับขยายตัววงแล้วก็เลย
อืมใช่
ส่งประกวดดูครับ
ประกวดทุกที่เลยหรือเปล่าคะหรือว่า
ประกวดไม่ทุกที่นะครับตัววงจริงๆเคยประกวดแค่2เวทีเท่านั้นเองครับ
เหรอคะ
ครับผม
โอ้โหสุดยอดสุดยอด ไม่เหมือน
แต่ว่าเรียนดนตรีมาด้วยเป็นเพราะว่าเรื่อง
อ๋อ
นั้นแหละครับยังไงก็ต้องซ้อมดนตรีกันอยู่ดีครับ
อืมใช่แหละเนาะ
ครับผมก็เลยจากนั้นมาก็พอหลังจากที่การประกวดอย่างที่บอกครับก็มีอยู่เวทีหนึ่งประกวดมาก็ได้เจอกับผู้บริหารของที่สมอรูมครับคือพี่ลุงนะครับ
ค่ะ ค่ะ รุ่ง
แล้วก็มีพี่ชาวด้วยเป็นผู้บริหารอีกหนึ่งท่านแต่ตอนนั้นนะพี่ชาวเป็นกรรมการ
พี่ชาว อ๋อ
เลยติดสนใจอยากให้เราไปส่ง demo ให้กับค่ายดู
ในค่าย Small Room นั่นเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็ทำงานเพลงนี้ผลิตมาเรื่อยๆนะคะอยู่ในวงนี้มาถึงกี่ปีแล้วคะอยู่ในค่าย Small Room
อยู่ในค่ายนี่คือเพิ่งเซ็นสัญญากันเมื่อเดือนที่แล้วครับ
เพิ่งเข้าเหรอ โอ้โหสุดยอดสุดยอด
ขอบคุณครับอายุวงคืออายุวงตอนนี้ก็ประมาณ4 ปีแล้วครับ
โอ้โห4 ปีแล้วเหรอคะ
ครับจะ4 ปีแล้วครับ
อืมนะคะเอาล่ะนะคะก็รู้จักกันหอมปากหอมคอแล้วเนาะกับความเป็นมาของวงนะคะคราวนี้มาพูดถึง New single ใหม่ล่าสุด
ครับ
อายใช่ไหมคะเป็นแนวเพลงแบบไหนทำไมถึงต้องตั้งชื่อว่าอายอืม
ครับ คือเป็นเพลงที่ดนตรีสนุกสนุกนะครับผมโจ๊ะแล้วก็
ใช่ค่ะ
แล้วก็ความหมายเนี่ยคือจะให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจกันได้กว้างกว่านี้คือเราจะสามารถเลือกมันได้เลยเราจะเอาเข้ากับเรื่องไหนมันพอจะ mix กันได้หมดเพราะว่าไอการอายในที่นี้เนี่ยคือเพลงเราชื่ออายแต่ว่าเวลาเราจะเสนอเนี่ยนำเสนอเนี่ยมันแปลว่าไม่ต้องอายครับ
อืมใช่ค่ะ
คือเราอย่าไปอายเลยว่าเพราะว่าการที่เราเก็บงำความลับไว้หรือว่าไม่ได้บอกใครสักคนหนึ่งในที่เราอยากจะบอกหรือว่าไม่ได้คุยกับคนที่เราอยากจะทำความรู้จักด้วยเนี่ยสักวันหนึ่งเนี่ย คือเราต้องเสียใจไปตลอดชีวิตเลยก็ได้นะ
เป็นขนาดนั้นนะคะ
ครับ
เนาะก็ถือว่าเป็นแนวสมัยแบบยุคสมัยใหม่เลยนะคะแล้วก็มี เมโลดี้นะคะสำเนียงการร้องที่เป็นเอกลักษณ์มากๆเลย ยอดมากเลยขอบคุณมากนะคะแหม
ครับผม
มีงานเพลงเพราะเข้ามานะคะอ่ะเอาเป็นว่ายังไงก็ สู้ๆละกันเนาะเดี๋ยวเราจะเปิดงานเพลงแล้วก็ ให้คุณผู้ฟังเนี่ยติดตามรับฟังอยู่บ่อยๆแต่ว่าสิ่งสำคัญเลยฝากยังไงฝากติดตามวงนี้ยังไงดาวน์โหลดยังไงอะไรบ้าง
ครับผมชาว JN Radio Channel สกลนครนะครับผมแล้วก็ดีเจแทมด้วยนี้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เราก็มาพูดคุยกันสดๆนะครับสมเกียรติก็ปล่อยซิงเกิลออกมาเป็นซิงเกิลแรกของวงเราเป็นซิงเกิลแรกเลยในชีวิต
อืมซิงเกิลแรกเลยใช่ไหมคะ
ก็ ใช่ครับผม
โอ้โห
ก็ยังถือว่าเป็นน้องใหม่นะครับก็ยินดีที่รู้จักกับทุกคนครับแล้วก็ให้ขอเพลงโทรเข้ามาขอเพลงกันเยอะๆแล้วก็ช่องทางการติดต่อเนี่ยไม่ยากเลยเดี๋ยวคนที่อยากจะโดดนะครับกด
ค่ะ ค่ะ
ดอกจัน492567กด186ครับ ส่วนเฟซบุ๊กนะครับผมก็ เลยจาก Facebook นะผมสแลชสมเกียรติ 10S ครับผมสะกดครับ
ค่ะ
SOMKIAT 10S นะครับผมจะสามารถเข้าไปติดตามความเคลื่อนไหวของเราได้ทุกเมื่อเลยครับ
ตอนนี้นักร้องนำทักทายอยู่ใช่ไหมคะตอนนี้
ใช่ครับตอนนี้ผมโพส
อยากให้ในวงทักทายชาวสกลนครหน่อยเห็นเงียบๆไป
ครับผมเดี๋ยวให้สักครู่นะครับ
อ่า
อ๋อครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ฮัลโหล
ได้ยินค่ะก็เสียงกล้องเนาะไม่เป็นไรจะได้ยินกับคนในวงเลยเนาะ
ใช่ครับคือเราต้องปิด
ใช่
speakerphone เพราะว่ามันเบามากเลยครับเสียงจากทางดีเจแทมครับ
เสียงมัน ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะก็ <laughs> เวลาแบบว่าเวลาฟังนี่กลัวจะฟังไม่รู้เรื่องเลย
ครับก็เลยกลายเป็นว่าผมยกหูอยู่คนเดียวแบบนี้
อ๋อ <laughs> ก็ให้ คุณบอสก็ได้หรือว่าคุณนนท์ก็ได้หรือคุณนัทก็ได้หรือว่าคุณโซ่ก็ได้นะคะ
ได้ครับอยากได้ยินเสียงนะครับ
เออ ใช่จะได้รู้ว่าวงสมเกียรติมีใครบ้างถ้าใครเอ่ย
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ นนท์ครับ
นอน
กีตาร์ครับ
ทักทายชาวสกลนครหน่อยค่ะ
อ๋อสวัสดีนะครับคือตอนนี้เราก็ปล่อยเพลงใหม่ออกมาแล้วฮะอยากให้ชาวJN Radio Channel นะฮะสกลนครก็ฝากติดตามด้วยครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับคุยคนเดียวนะครับ
ค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ทักทายชาวสกลหน่อยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ฮัลโหลครับ
ค่ะได้ยินไหมเอ่ย
ได้ยินครับ
โอเคทักทายชาวสกลนครหน่อยค่ะ
ครับผมโต้มือกลองนะครับ
อ๋อโซ่ค่ะ
ก็ ครับก็ฝากชาว JN Radio Channel นะครับ ช่วยกันขอเพลงอายของพวกเราเยอะๆนะครับ
ค่ะ
แค่นี้นะฮะ
<laughs>
พูดน้อย
โอ้น่ารักมากเลย
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับครับผมบอสครับ
ค่ะบอสค่ะ
ครับอยากจะฝากชาวสกลนครทุกคนนะครับแบบให้ติดตามพวกเราไปเรื่อยนะครับเราเป็นศิลปินหน้าใหม่ก็เพิ่งออกผลงานมาก็อยากให้ช่วยติดตามไปเรื่อยว่าถ้ามีงานเล่นกันได้เจอกันได้สนุกแน่นอน
อือฮึ ขอบคุณมากค่ะยังไงก็แวะมาจังหวัดสกลนครบ้างค่ะ
ได้ครับจะมีคนจ้างไปมาเล่นเลยครับผม
โอเคได้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะติดต่อ
ครับผมจ้างหน่อยได้ไหมครับ
โอ้ได้ค่ะพยายามค่ะสัก2 บาท
ครับผม20 บาทก็พอก็ไปแล้ว
โอเค ค่ะ
ฮัลโหลครับผม
ค่ะ
อันนี้นัดนะครับ
ค่ะนัดค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผมชาว JN Radio Channel นะครับสกลนคร
ค่ะ ค่ะ
ครับก็ดีใจมากครับที่ได้ ได้คุยกัน
ไปค่ะ
ครับ ได้ยินไหม
ได้ยินไหมเอ่ย
ครับผมก็อยากจะขอติดตามเพลงของพวกเราอะไรเงี้ยนะครับ
อือฮึ ค่ะแล้ว
ได้
MV ใหม่เนี่ยจะทำเต็มๆเมื่อไหร่เอ่ย
ในส่วนของ MV อะครับ
ค่ะ
จะมาในเร็วนี้นะครับผมแต่ว่ายังบอกไม่ได้ว่าเนื้อหาอะไรจะเป็นยังไง
อืม อ๋อเรายังอุบไว้ก่อนใช่ไหมคะ
ครับเป็นเซอร์ไพรส์ ใช่แล้วครับ
น่าลุ้นน่าลุ้นต่อไปมากเลย
ครับผมขอบคุณครับ
ก็ยังไงดูแลสุขภาพด้วยละกันนะคะดูเสียงอื่นๆ
ครับผม
<laughs> โอเคค่ะยังไงเราก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะกับ New single ใหม่ด้วยแล้วก็เพลงต่อๆไปด้วยละกันนะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะกับวงสมขอบคุณมากค่ะ
ครับครับผม ครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะกับวงสมเกียรตินั่นเองนะคะกับงานเพลงที่ นำมาฝากคุณผู้ฟังอยู่บ่อยๆนะคะอายนั่นเองค่ะ
มองเธอกี่ที
แต่ศิลปินหน้าใหม่ในค่าย Small Room นะคะได้ฟังสดๆกับคลื่น JN Radio Channel ค่ะ FM 100.75 MHz ขึ้นมาเดินสำหรับคนรุ่นใหม่ออดฮิตซามิวสิก สุดๆเลยนะคะ สไตล์อินดี้นะคะแล้วก็ได้รู้จักกับเขาแล้วนะคะว่าสมเกียรติเกิดจากการรวมตัวตั้งวงดนตรีโดยจากเริ่มว่าโดยทั้งหมดเรียนที่เดียวกันนั่นเองนะคะคุณผู้ฟัง ซึ่งก็ตามมาสมทบกันเกิดเป็นวงรวมนะคะเล่นดนตรีกันอย่างจริงจังแล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะคะแล้วก็หนึ่งในกรรมการที่เราได้ไปประกวดนะคะก็ชักชวนให้ส่ง demo มายังค่าย Small Room แล้วก็ใช้เวลาในการผลิตผลงานดนตรีเป็นเวลา2 ปีนะคะจึงจะได้งานเพลงกลิ่นอายของยุคสมัยใหม่และเมโลดี้สำเนียงการร้องที่เป็นเอกลักษณ์เพิ่มด้วยจังหวะนั่นเองนะคะสนุกสนานให้เต้นจึงออกมาเป็นสมเกียรตินั่นเองค่ะสุดยอด เอาเป็นว่าไปตอกย้ำงานเพลงมาเพราะของเขาหน่อยละกันใครที่ชื่นชอบก็หาดาวน์โหลดกันได้นะคะดอกจัน 492 567 กด 186 นั่นเอง ตอกย้ำเลยดีกว่านะคะงานเพลงเพราะๆของวงสมเกียรติอายนั่นเองค่ะ
ก่อนนี่จะลองพยายามทำตามหัวใจนี่จะลองพยายามเตรียมใจเข้าไป บอกให้เธอรู้ ว่าวันนี้เธอก็ไม่มีใครแล้วเราเข้ากันได้ดี และหากเธอคนดีแต่เธอรู้ตัวและรับความรักของฉันไว้สักที No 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 oh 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 รักฉันเท่าไรสุดท้ายก็ไม่ได้เจอเธออีกแล้วลองดูง่ายๆแต่ฉันต้องเป็นอย่างเดิมไม่เอาแล้วนี่จะลองพยายามเข้าใจของเธอก่อนนี่จะลองพยายามทำตามหัวใจนี่จะลองพยายามเตรียมใจเข้าไป บอกให้เธอรู้ ว่าวันนี้ก็ไม่มีใครแล้วเราเข้ากันได้ดี และหากเธอคนดีแต่เธอรู้ตัวและรับความรักของฉันไว้สักที No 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 oh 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 จะผ่านตรงนี้ไปก็คงจะเสียใจถึงเขาไม่รับว่ารักก็ไม่เป็นไร แค่เอ่ยคำพูดไปคือคำว่ารักไง อย่าช้าอยู่เลยนี่จะลองพยายามเดาใจของเธอก่อนนี่จะลองพยายามทำตามใจ นี่จะลองพยายามเตรียมใจเข้าไป บอก ให้เธอรู้ ว่าวันนี้เธอก็ไม่มีใครแล้วเราเข้ากันได้ดี และหากเธอคนดีเธอรู้ตัวและรับความรักของฉันไว้สักที หากว่าวันนี้ เธอก็ไม่มีใครแล้วเราเข้ากันได้ดี และหากเธอคนดีเธอรู้ตัวและรับความรักของฉันไว้สักที No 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 no.